จะมาแนะนำการใช้ แอปพลิเคชันนะครับ Zoom นะครับ หรือ Zoom Cloud Meeting นะครับ ในการใช้ การเรียนการสอน หรือว่าใช้ในการประชุมนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้าไปโหลด จาก App Store นะครับ เข้าไปใน App Store ค้นหาคำว่า Zoom นะครับ ถ้าเป็น Android ก็เข้าไปใน Play Store อ่า Zoom Cloud Meeting นะครับ กดเข้าไปเลย อ่ะก็จะเป็นแอปพลิเคชันตัวตัวนี้เลย หน้าตาตัวเจ้าแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีฟ้าๆอ่าเข้าไปสมัครก่อนครับ เข้าไป Sign up กด Sign up เข้ามาใส่อีเมล address อันนี้ก็จะตั้งชื่อ ตั้งเป็นชื่อเล่นก็ได้ หลังจากนั้นก็กด I agree นะครับ ตรงนั้นก็กด ขวาบนก็คือ sign up อ่าเราต้องไปยืนยันในอีเมลแล้วนะครับ ก็คือกด ดี เซน อาร์ ตอนนี้ จะส่งไปที่อีเมลผมแล้ว เราต้องกดเข้าไปในอีเมลก่อน เพื่อกดยืนยัน อ่ามันจะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้ ให้กด ตรงไอ้สีฟ้าฟ้าตรงกลางนะครับ ที่ขึ้นว่า activate account นะครับ กดเข้าไปเลย อ่า ทีนี้ Zoom ก็จะมาให้ใส่รหัสนะครับ การใส่ password นะครับ ก็คือ หนึ่ง ต้องมีตัวอักษร แปด ตัวขึ้นไป สอง ต้องมีตัวพิมพ์เล็กนะครับ สาม ก็คือต้องมีตัวเลข สี่ ต้องมี ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ ให้ใส่รหัสเดิมนะครับ เพื่อยืนยัน password ให้เหมือนกัน หลังจากนั้นให้กด continue หลังจากที่เราสร้าง Account แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาสร้างห้องเพื่อสนทนานะครับ กด สร้างห้องนะครับ New Meeting นะครับ เป็นไอคอนสีส้มนะครับ หลังจากนั้น กด Start Meeting ครับ ครับ อย่างนี้แสดงว่า สร้างห้องเสร็จสำเร็จแล้วครับ ต่อไปให้เรากดคำว่า Call Using Internet Audio นะครับ เพื่อเปิดเสียง ในกรณีที่ เป็นนักเรียนนักศึกษาหรือผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ จะเข้าร่วมห้องนะครับ กดไปที่ Join หลังจากนั้น ให้ใส่ Meeting ไอ ดี ที่ผู้สร้างห้องสร้างไว้แล้ว ใส่เลขไป กดจอย จะพบผู้ร่วมเข้าสนทนาเพิ่มขึ้น เราสามารถเปิดกล้องได้ทั้งสองฝ่าย เราสามารถเพิ่มภาพด้วยโดยการกดแชร์คอนเทนต์ด้านล่าง หลังจากนั้นเลือกไปที่ Photo กดตกลงเพื่อเข้าสู่คลังอัลบั้มภาพ จากนั้นเราสามารถแทรกภาพที่ต้องการ ถ้าเราต้องการคุยกันผ่านแชทให้เลือกที่ More และเลือกแชท เราสามารถคุยกันได้ในกลุ่ม